แค่มือค่ะเยลลี่ลูกตาที่สั่งไปได้หรือยังคะ
นี่ไงแม่เพิ่งเช็คเขาบอกว่าจะส่งวันนี้นะวันนี้น่าจะได้รับแล้วล่ะลูก
จริงเหรอคะคราวที่แล้วค่ะน้องก็กินไปหมดเลยค่ะตั้งสิบลูก
เออเออ หนูก็เก็บดีๆเลยเพราะว่าแม่ก็ไม่อยากให้น้องกินเพราะว่ากินมากไม่ได้เด็กเล็กก็ไม่ควรกินเยอะไงจริงๆหนูก็กินแค่วันละลูกก็พอรู้เปล่าเออแล้วเนี่ยเดี๋ยวเก็บดีๆเลยเข้าใจไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
มันหาซื้อยากมากเลยนะนี่รู้เปล่าว่ากว่าแม่จะหาได้นะมีอยู่แค่ร้านเดียวเลย
จริงเหรอคะ
อืมเนี่ยเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวแม่เอามาให้นะคะ
ได้ค่ะ
น้องพิมพ์น้องพิมพ์
ค่ะเคมูล
สิ่งที่รอคอยมาถึงแล้วค่ะ
อย่าบอกนะว่า
เยลลี่ลูกตา
เยลลี่ลูกตา แกะเลยค่ะแกะเลยอืออุ้ยแน่นมาก
เออนี
โอ้โห
่
มีตั้งหลายลูกแน่แคมูล
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลูก
เฮ้ยสิบลูกแน่แต่คราวนี้อะค่ะ
ทำไมอะ
พูดเบาๆนี่น้องอยู่แถวนี้ไหมคะเนี่ย
อะไร ไม่อยู่อยู่ข้างบน
คราวนี้อย่าลืมนะคะห้ามให้น้องเห็นเด็ดขาดเลยนะคะแคมูล
ได้หนูก็เก็บดีๆเลยจะเก็บดีๆแม่ก็ไม่อยากให้น้องกินเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ชิมไหม
ชิมเลยค่ะเอ้ยอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งค่ะ
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวหนูจะขอแอบไปกินเงียบๆคนเดียวค่ะเผื่อน้องเปิดประตูเข้ามา
<laughs> ได้ได้แล้วหนูเองก็กินวันละลูกพอนะรู้ไหมคะ
ได้จ้าได้ค่ะ
วันเว้นวันก็ได้ไม่ต้องรีบค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะมาดี
อืมรักแคมูลที่สุดเลยค่ะ
อ่ะ อ่ะเก็บไปเก็บดีๆล่ะ
โอ้ยเยลลี่ลูกตาเนี่ยคราวนี้เราจะต้องเก็บไว้ดีๆเลยนะห้ามให้น้องกินเด็ดขาดเนี่ยนะเยลลี่ลูกตาเราอุตส่าห์ว่าเก็บไว้กินทีวันละลูกวันละลูกแต่น้องนะโอ้โหเล่นวันเดียวทีสิบลูกเลยโอ้โหเด็กอะไรกินเยอะขนาดนี้ ว่าแต่กินเยลลี่ลูกตาทำไมเราต้องลำบากขนาดนี้เนี่ยมากินในห้องน้ำโอ้ยนะช้านะ เฮ้ยในที่สุด อืม อือหืออร่อยมาก อืม โอ้ย เยลลี่ลูกตาเนี่ยจะเก็บไว้ไหนดี โอ้ยต้องเอาไว้ที่ที่หายากๆไว้งั้นนะโอ้ยโดนนัชชาซัดเรียบแน่ ในตู้ขนม ไม่ได้สิถ้าซ่อนไว้ในตู้ขนมนะนัชชามาคุยกินหมดแน่ อ๋อ ตู้นี้ไง เฮ้ยนัชชาไม่ถึงขนาดพี่พิมพ์ยังไม่ถึงเลยเราขึ้นมากินดีกว่า ไอเดียเด็ดไอเดียเด็ดเออในสุดโอ้ยถ้าเราซ่อนตรงนี้นัชชานะหยิบไม่ถึงแน่นอนโอ้ย ซ่อนไว้ซ่อนไว้โอ้ยวิธีนี้แหละวิธีเดียวทำไมมันถึงต้องชีวิตยากลำบากขนาดนี้ใส่ไว้ในแก้วมาเลยแล้วกัน เออถึงโอ้ยคราวนี้ไม่พลาดแล้วแหละ มีประสบการณ์เยอะแล้วมีประสบการณ์เยอะแล้วขอปีลงปีลงอ้าชึ่ง ไปดีกว่า
พี่พิมพ์อยู่ไหนเอ็มกินเยลลี่ลูกตาดิว้าวเยลลี่ลูกตา อึ๊บอึ๊บอึ๊บหยิบไม่ถึง อึ๊บหยิบไม่ถึงเอาไว้มาพิงดีกว่า อึ๊บ อึ๊บ ปีนขึ้นไปเหมือนผู้ใหญ่เลย อึ๊บ นี่ไงเยลลี่ลูกตาหยิบมาดีกว่า จะได้กินไหมนี่ไงแกะได้แล้ว วายเยลลี่ลูก เอ้ย
นัชชา เฮ้ยเยลลี่ลูกตาของพี่พิมเฮ้ยหนูกินถึงได้ไงเนี่ยนี่กี่รอบแล้วเนี่ยเยลลี่ลูกตาของพี่พิมโดนหนูซัดไปกี่รอบแล้วดูอยู่ยังจะเลียนิ้วอีกโอ้โหสงสัยที่ซ่อนนี้จะไม่ work แฮะพี่พิมอุตส่าห์ซ่อนข้างบนหนูเห็นได้ไงอะนัชชา
มันก็เห็นไงพี่พิมพ์
จื้ยจริงด้วยโอ้โหไม่เนียนเลย ต้องหาที่ซ่อนใหม่แล้ว
พี่พิมพ์เยลลี่ลูกตาอร่อยมีแยมด้วย
น้อยยังจะมาพูดอีกนะนัชชา เก็บก็ยากโอ้ย โอ้ยตกเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เราจะไปซ่อนที่ไหนดีเนี่ยที่ไม่ให้นัชชาเห็น
อันไหนแอร์ไง
ฮะในแอร์จะซ่อนยังไง
นี่เห็นเปล่าคุณนายนี่เห็นเปล่าคุณนาย
โอ้ยพี่พิมพ์ปีนไม่ถึงลงนัชชาเอ้ยโอ้ย โอ้ยนัชชานัชชาจะเอาเยลลี่ลูกตาไปซ่อนที่ไหนดีอะในเมื่อไม่ว่าจะเป็นกล่องเป็นตู้เป็นแกะเป็นอะไร นัชชาก็เปิดคุยหมดเลยเด็กคนเนี้ยสนไม่ธรรมดาไม่เหมือนเด็กคนอื่นเขา เดี๋ยวนะ แต่ว่า มันมีอยู่อย่างหนึ่งที่นัชชาไม่ค่อยจะเปิด โอ้ย หนังสือของป๊าป๊า เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย เยลลี่ลูกตา หนังสือเยลลี่ลูกตาหนังสือ ขี้ออกแล้ว เฮ้ยโมอย่าบอกนัชชานะว่าพี่พิมพ์ทำแผนเนี่ยเข้าใจไหมเอ้ยเดี๋ยว ระวังคัตเตอร์นะลูกโม่ เออถึงจับไปดีๆก่อน อืมโมช่วยเก็บเป็นความลับด้วยนะห้ามให้นัชชาได้ยินเด็ดขาดเลยโมไปดูต้นทางให้พี่พิมหน่อยว่านัชชาอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า โอ้ยเสียวสันหลังตลอดเวลาเลยเนี่ย โอ้ยทำไมชีวิตเราต้องมาลำบากเพราะกับเด็กคนหนึ่งที่สุดแสบเนี่ย โอ้โห ในที่สุดก็เสร็จสักทีเหนื่อยเนาะโมเนาะ การกินเยลลี่ลูกตาทำไมมันต้องลำบากขนาดนี้เนี่ย เอาลูกตาใส่สิ อุ้ยอุ้ยเธอเฮ้ยมันจะได้มันจะได้ ลองใส่สิ เฮ้ยได้สูงพอดีเป๊ะเลยอะ เฮ้ยสุดยอดแหมเรานี่ฉลาดจริงๆเลย แหมนะแหม โม อย่าไปบอกนัชชานะเข้าใจไหมคะโมเข้าใจไหมคะอืม โมนัชชาไม่อยู่ใช่ไหมเฮ้ยมันจะปูดปูดนะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยเนียนอยู่เนียนอยู่นัชชาไม่รู้หรอกเนี่ยว่าข้างในมีอะไรมา นี่ นี่เนียนมากแค่นี้ก็ปลอดภัยจากตัวแสบแล้ว
น้องพิมพ์ อุ้ยโอ้ยตกใจอุ้ยอะไรล่ะทำอะไรอยู่คะ
เปล่าไม่มีอะไรค่ะหนูเห็นมันล็อกๆหนูก็เลยมาช่วยขยับนิดเดียวอ่ะไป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 โมไปเล่นกันเลย
อ๋อแม่ตกใจหมดเลยโถ่เอ้ย
หนูก็ตกใจเยอะเลย
อะไร
อร่อยมากเลยค่ะแคมูน อยู่นะ อาจารย์ นี่มัน เชอรี่ เปลือกเยลลี่ลูกตานี่เฮ้ย เยลลี่ลูกตา ทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะจำได้ว่าถ้าตอนที่เรากินก็ทิ้งแล้วนี่ เฮ้ย อาจารย์ อีกชิ้นหนึ่งตรงนู้น เฮ้ยทำไมอยู่ตรงนี้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ มีเพียบเลย เฮ้ย ลางสังหรณ์ไม่ดีแล้วเราโอ้โหเยอะมาก เฮ้ยอย่าบอกนะว่ารีบเข้าไปดูก่อนดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้หมดเลย นัชชา นัชชาหยุดเลยนัชชามานี่นัชชา หยุดเลยยังจะมาเล่นอีกนัชชานัชชา นัชชาออกมาเดี๋ยวนี้ทำผิดแล้วหนีเราเดี๋ยวนี้นัชชาออกมานัชชาออกมานัชชาออกมา มานี่เลยนัชชา นัชชา นี่หยุดฟังพี่พิมพ์ นี่หนูกินใช่ไหมทั้งหมดนี่นัชชากินเยลลี่ลูกตาของพี่พิมพ์ได้ยังไงเนี่ยโอ้โห นี่พี่พิมพ์อุตส่าห์หาที่ซ่อนดีๆเลยนะหนูยังจะไปเปิดหนังสือเพื่อมาอีกเหรอโอ้โหนัชชาเกินไปแล้วนะ
กินเยลลี่ลูกตาของพี่พิมพ์จนไม่เหลือให้พี่พิมพ์แล้วเนี่ยตั้งแต่คราวก่อนแล้วนะที่พี่พิมพ์อ่ะอุตส่าห์ยอมให้หนูกินตั้ง สิบลูกเนี่ยพี่พิมยังไม่ได้โวยอะไรมากขนาดนี้เลยนะนี่เอาอีกแล้วอ่ะพี่พิมบอกหนูไม่เคยฟังเลยใช่ไหมบอกแล้วว่าอยากกินอยากกินไม่เคยฟังเลยนะชาทำไมหนูถึงดื้อแบบนี้เนี่ยฮะ
เข้าใจไหมนัชชา เดี๋ยวนี้ทำผิดแล้วหัดร้องไห้เหรอฮะ นัชชา
ร้องไห้ทำไม
ร้อง แค่มูดูสิคะ เอาอีกแล้วค่ะหนูอุตส่าห์ซ่อนซะดีเลยนะคะเนี่ยดูนัชชาเขากินเยลลี่ลูกตาของหนูหมดอีกแล้วค่ะ
เดี๋ยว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 แม่บอกแล้วไงว่าให้เก็บดีๆ
โอ้โหเก็บดีมากแล้วค่ะเก็บดีจนจะไม่รู้
ไม่ได้กินของพี่พิมเด้อ
ไม่ได้กินของพี่พิมพ์ตลกและจะไม่ได้กินของพี่พิมพ์ได้ยังไง
อ้าว
แม่จะซื้อให้หนู
อ้าวอ๋อแม่จ๋าซื้อให้หนูเข้าใจผิดแล้ว
อ้าวแล้วทำไมมันมีเยอะขนาดนี้ล่ะคะแล้วของหนูล่ะคะของหนูอยู่ไหนคะเยลลี่ลูกตาของหนู
อ้าว ก็หนูเก็บไว้ที่ไหนอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
หนูกิน หนูเก็บหนูกินวันก่อนหนูกินวันก่อนหมดแล้ว
เดี๋ยวอันนี้คือแม่จ๋าซื้อให้ใช่ไหม
ใช่พี่พิมพ์กินของหนูทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่พิมพ์ยังไม่ได้กินของหนูเลย
พี่พิมพ์หนูเก็บไว้ที่ไหนหนูลืมหรือเปล่า
หนูเก็บไว้ในหนังสือ
หนังสือไหนหนังสืออะไรอ่ะ
มันก็อยู่ตรงนี้ไงล่ะคะคะ
หนังสือ
แค่มูลค่ะหนังสือสีแดงๆใหญ่ๆที่อยู่ใต้หนังสือเล่มนี้หายไปไหนคะเนี่ย
อะไร อ๋อหนังสือคอมของป๊าป๊าเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแม่ให้อีป้อมไปบริจาคแล้วค่ะ
ให้อีป้อมมาเป็นบริจาค
ใช่ก็วันนี้แม่เคลียร์บ้านมีหนังสือตรงไหนที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยอันนี้ปาเขาบอกเขาไม่ใช้แล้วแม่ก็เลยรวบรวมไปบริจาคเรียบร้อยแล้วค่ะใส่ลังนี่รถเพิ่งมาขนไปเมื่อกี้นี่เอง
โอ้ ย แคมูนคะ
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมอ่ะ
ก็นัชชาเขาบอกว่าเยลลี่ลูกตาที่เขากินนะคะเป็นของเขาไม่ใช่ของหนูใช่ไหมคะถ้างั้นเยลลี่ลูกตาของหนูทั้งหมดสิบอันที่อยู่ในหนังสือก็ถูกบริจาคไปแล้วสิคะ
เดี๋ยว เดี๋ยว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  แล้วเยลลี่ลูกตามันจะไปอยู่ในหนังสือได้ยังไงอ่ะ
ก็ก็คือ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 หนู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 จะซ่อนน้องอะค่ะหนูก็เลยเอาคัตเตอร์ผ่าให้มันเป็นช่องแล้วเอาเยลลี่ลูกตา
ฮะ หา
เรียง
ทำไมทำอย่างนั้นน่ะหุยน้องพิมพ์ถ้าเกิดว่าหนังสือเนี่ยมันเป็นหนังสือที่ป้าเขายังใช้อยู่แล้วหนูไปผ่าอย่างเงี้ยมันก็เจ๊งสิโชคดีนะเขาไม่ใช้แล้วแล้วเนี่ยเอาไปบริจาคโหเดี๋ยวห้องสมุดเปิดมามีเยลลี่ลูกตาเต็มเลยแล้วนี่จะมีหนังสือเขาจะด่าแม่ไหมคะโอ้ยทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูก
ขอโทษค่ะแค่
วันหลังไม่ต้องเลยนะแม่จะไม่ซื้อให้อีกแล้วล่ะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่น่าเลยโอ้
นี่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 นะจามานี่เลย
ยเป็นพอนัชชาเลยอ่ะ
ไม่ใช่เป็นเพราะหนูแหละไม่เก็บอะไรไม่รู้ประหลาดประหลาดขอโทษน้องเลยเนี่ยแล้วไปด่าน้องจนน้องร้องไห้เลย
ขอโทษนะจ๊ะพี่พิมขอ
เอาไม่ต้องไหว้แล้วนะคุณน้อง
พี่พิมขอโทษนะนัชชา
โอเคพี่พิมพ์
ให้อภัยไหมคะ
ให้
โอเคขอบคุณค่ะ
โอ้เป็นเด็กดีมากเลย โอ้
แต่พี่พิมพ์ไม่ได้กินแล้วนะเยลลี่ลูกตา
ไม่น่าเลย